ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพสามเณรกิติวัฒน์เฉลิมพลเรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตกอายุ 12 ปีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อยู่ที่โรงเรียนบ้านน้ำตกวัดคีรีวงศ์หรือว่าน้ำตกวันนี้อาตมาภาพ จะมา ท่องกลอนเรื่องโรคประจำปีเพื่อที่จะ
วงเล็บประจำเดือน
วงเล็บประจำเดือนเพื่อที่จะ เป็นการสืบทอดภูมิปัญญาเกล็ดยาหมอพื้นบ้านตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน วันนี้เป็นตอนที่ 68 ประยงบ้านถอนพิษยาทำอาเจียนเปลือกต้นโปร่งแก้เสมหังคุมอาจม แก้ท้องร่วง มาประดังมีแผลยังสมานได้ให้หายดีเปลือกต้นพลูแก้ผื่นไอ ใช้ปิดธาตุไม้สามารถแก้ตูดไส้เป็นริดสีดวง แก้น้ำเหลือง บำรุงแรง แก่นใช้ดี ก็ต่อไปก็เตรียมตัวพบกับท่านพระอาจารย์นะครับ
โอ้มาไวไปไวเลยนะ <coughs> ขยับนะ <coughs> ขอความสุขความสวัสดี จงมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงมีแด่พุทธบริษัททั้งหลายที่ เสียสละเวลามีคุณค่า ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์หรือทาง YouTube วัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ ตอนที่ 68 ว่าด้วยอาการปวดประจำเดือน ในค่ำคืนของวัน เสาร์ใช่ปะ วันเสาร์ที่ 4 กันยายน 2563 1 ทุ่ม กับจัดยาสาระดีๆยอดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน ได้น้อมนำจัดยาภูมิปัญญาของ ครูบาอาจารย์ เพื่อให้ก่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้ในชีวิตประจำวันแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ มีความสนใจในสมบัติชาติในมรดกชาติ และคนที่มีความสนใจในการดูแลสุขภาพ เกี่ยวกับยาสมุนไพรไทยทั่วประเทศทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง คืนนี้ใครที่มีอาการดังต่อไปนี้เตรียมสมุดปากกาไว้ เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงต้องปวดประจำเดือนทุกคนดังที่ลูกเณรบอกว่าปวดประจำปี คือมันปวดทุกเดือนทุกเดือนจนครบเป็นปีก็เรียกว่าประจำปีบ้าง นะปวดทุกเดือนก็เรียกว่าประจำเดือนก็แล้วแต่คำสนาจะมาเรียกเอ่ยนามนั้น แต่เมื่อเป็นผู้หญิงที่เข้าสู่วัยรุ่น จนถึงวัย ทองกว่าจะถึงวัยทองก็จะมีปัญหาเรื่อง น้ำคาวปลา ปวดประจำเดือนบ้างเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาดังต่อไปนี้เตรียมสมุดปากกาไว้หนึ่ง อาการดังต่อไปนี้คืออาการของ การปวดประจำเดือน อย่ารอให้ปวดประจำเดือนเราสามารถทำยา ยอดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านรับประทานก่อนที่ประจำเดือนจะมาสัก5 วัน คือหนึ่ง มีอาการปวดหน่วงหน่วงท้อง นะมีอาการปวดหน่วงหน่วงท้องวันแรก มีอาการปวดหน่วงหน่วงท้อง อาการที่สองมีอาการปวดเกร็งเล็กน้อยนะอาการปวดเกร็งเล็กน้อย พออาการปวดเกร็งเล็กน้อยขยับขึ้นไปเป็นอาการปวดเกร็งรุนแรง นะ อาการต่อไปปวดท้องน้อย ปวดท้องน้อยปวดหลัง ด้าน ปวดหลังด้านล่างนะตั้งแต่สะเอวลงตรงก้น ท้องอืด วิงเวียนศีรษะปวดศีรษะ อาการดังว่าต่อไปนี้คืออาการของ โรคประจำเดือน ซึ่งไม่ควรใช้ยาแก้ปวดหรือพรสเต็มอันจะเป็นสาเหตุก่อให้เกิด มะเร็งมดลูกหรือรังไข่ซ้ายรังไข่ขวาอักเสบ ถึงขั้นเป็นชีสเป็นช็อกโกแลตตกขาวหรือตกเตียงได้ สมุนไพร ที่จะใช้ง่ายๆในครัวเรือน สมุนไพรที่จะใช้ง่ายๆในครัวเรือน นะจ๊ะ อะไร เสียงอื้อค่ะไม่ชัด เป็นไง ชัดหรือยังเสียงได้ยินไหมจ๊ะโยม ได้ยินเสียงไหมจ๊ะ
ลองถามเองดูบ้าง
ได้ยินเสียงไหม กรุณาตอบด้วยนะจ๊ะได้ยินเสียงไหมจ๊ะโยมนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงถ้าได้ยินเสียงส่งเสียงหน่อยนะจ๊ะเสียงอื้อค่ะไม่ชัด มานะวิกาเจ๊แฮะจ้า ได้ยินเสียงไหมจ๊ะโยม ถ้ายินเสียงส่งเสียงหน่อยนะจะได้บอกยาถูกต้องจะได้ไม่จดผิด นะ คนที่รับฟังอยู่ทางบ้าน ที่รับชมอยู่ไลฟ์สดอยู่ก็ดีหรือกำลังเข้ามาเนี่ยไม่ได้ยินค่ะอาจารย์พรนะจ๊ะ ชัดแล้วจ้าจ้าจ้าโอเค หนึ่งใช้หัวข่า ข่าเล็กก็ได้ข่าใหญ่ก็ได้ที่อยู่ในครัวของเราที่ใช้สำหรับต้มไก่ต้มปลาต้มช้างต้มวัวต้มควายนั่นนะโยม หัวข่า สดก็ได้แห้งก็ได้ ใช้น้ำหนัก3 บาทหรือ บาทหนึ่งก็15 กรัม3 บาทเท่าไหร่อ่ะ45 กรัม45 กรัม หัวข่าข่าเล็กข่าใหญ่ข่าสดข่าแห้งที่อยู่ในครัวเรือนของเรานั่นแหละเอามาใช้ทุกบ้านมี นะหนึ่งข่า เมื่อได้ข่ามาแล้วก็ เตรียมน้ำนะเตรียมน้ำให้เรียบร้อย น้ำ2 ลิตรนะ น้ำ2 ลิตรน้ำสมุนไพรอันที่หนึ่งหัวข่าข่าเล็กข่าใหญ่ข่า ตาเหลืองตาเขียวตาขาวก็แล้วแต่ที่อยู่ในครัวเรือนทุกบ้านมีอยู่ใส่ไปในน้ำที่กำลังเดือดอยู่ หนัก3 บาท นะหรือ45 กรัมอันที่หนึ่ง อันที่สอง ตะไคร้ ผู้ใหญ่หาตะไคร้ใช้คล้องคอไฟใจไม่ใส่ห่อลงไหลใครขอดูตะไคร้แกงที่อยู่ในบ้าน ตะไคร้แกงที่อยู่ในบ้านใช้3 ต้น ตะไคร้แกงที่อยู่ในบ้านใช้3 ต้นสดๆถอนมาล้างให้สะอาด3 ต้น ที่มีอยู่ในบ้านแล้วก็ใช้ได้3 ต้นนะจ๊ะไม่ต้องตัด ล้างให้สะอาดทั้งยาวแล้วก็หั่นบางๆนำไปใส่ในน้ำที่กำลังเดือดอยู่2 ลิตร นะตะไคร้3 ต้นสดๆถ้าหาตะไคร้ไม่ได้ชาตินี้ก็ไม่ต้องต้มนะจ๊ะโยม อันที่สาม ใช้ขิงสด ในตลาดสดถ้ามีขิงสดหรือหาได้ง่ายก็ใช้ขิงสด ถ้าหาขิงสดไม่ได้หรือมีขิงแครงอยู่แล้วหรือขิงแห้งอยู่แล้วก็ใช้ได้หนัก45 กรัมหรือ3 บาท นะให้เลือกเอาตามความเหมาะสม จะใช้ขิงสดที่อยู่ในครัวเรือนอยู่ในท้องตลาดก็ได้ หรือจะใช้ขิงแครง ก็ได้ขิงแห้งก็ได้หนัก45 กรัม นะหั่นบางๆหรือขิงแข็ง นะเป็นหัวเรียบร้อย นำไปใส่ในหม้อ ที่ต้มน้ำเดือดอยู่2 ลิตร ง่ายๆสมุนไพร3 อย่าง สมุนไพร3 อย่างต้มกับน้ำให้เดือด จากน้ำที่ต้มเดือดแล้วนะจ๊ะมีช้อนไหม เดี๋ยวมาช้อนอีกนะ ต้มน้ำให้เดือด ต้มน้ำจนเดือด ก่อนนะครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็นำยาทั้ง3 อย่างใส่รวมๆลงไป แล้วก็ต้มต่ออีกครึ่งชั่วโมง นะต้มต่ออีกครึ่งชั่วโมง เมื่อครบครึ่งชั่วโมงเสร็จเรียบร้อย นะเมื่อครบครึ่งชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยกรองเอาแต่น้ำไว้ใส่ในกระติกน้ำร้อนอุ่นวันละอุ่นทุกวัน ใช้รับประทานก่อนประจำเดือนมา5 วัน ใช้รับประทานก่อนประจำเดือนมา5 วันแล้วก็หลังจากประจำเดือนมาอีก5 วันทำแบบนี้นะโยม อาการปวด อาการที่โยมมีปัญหาก็คือปวดหน่วงๆวันแรกวันที่สองปวดเกร็งเล็กน้อยถึงขั้นปวดรุนแรง ปวดท้องน้อยปวดหลัง ด้านล่าง ท้องอืดท้องเฟ้อวิงเวียนศีรษะปวดหัว นะจ๊ะใช้ได้หมด รับประทานก่อนประจำเดือนประจำปีมา5 วัน โดยการใช้น้ำ2 ลิตรต้มให้เดือดแล้วนำสมุนไพรทั้ง3 อย่างลงไปในหม้อ และต้มต่ออีกครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็กรองน้ำไว้ขนาดรับประทาน ครั้งละ1 แก้วกาแฟ นะสำหรับคนที่รักษาประจำเดือน ครั้งละ1แก้วกาแฟก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นครั้ง1แก้วกาแฟรับประทานก่อนประจำเดือนมา5วันหลังจากประจำเดือนมาอีก5วันรวมทั้งหมด10วัน ถ้าหากว่าไม่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนนะไม่ใช่ประจำดวงนะจ๊ะ บรรเทาอาการนอกจากนี้แล้วบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดเมื่อย ปวดศีรษะลดไข้ได้ ก็รับประทานวันละ1แก้วกาแฟ ก่อนนอนสำหรับคนที่มีปัญหาไม่ใช่ประจำเดือนนะจ๊ะต้องต้มให้เดือดก่อนนะจ๊ะโยม แล้วก็เสกเอาเองยกขึ้นอธิษฐานอ้างเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์อีฉันหนูเดียนปวดประจำปีประจำเดือนประจำทศวรรษอะไรก็แล้วแต่โยมนะจ๊ะ หอมหอมไหมโยม หอมมากละหอมบัวใหญ่นะจ๊ะ นี่รอไปก่อนนะจ๊ะเพราะฉะนั้น ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนว่า ความตายเป็นเรื่องของธรรมดาเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่ถ้าปล่อยให้ร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์ทรมานมันยิ่งกว่าความตายเพราะมันเป็นความทุกข์ ทุกข์ต่อร่างกายและทุกข์ต่อจิตใจเวลาผู้หญิงมีปัญหาเรื่องเลือด แล้วมันทุกข์ทรมานต้องใช้น้ำร้อนประคบท้องประคบท้องน้อยประคบหลังนอนก็ไม่ได้หลับก็ไม่ได้ไม่รู้จะนอนท่าไหนจะยืนเดินก็ลำบากเป็นปัญหาสำหรับ ท่านผู้หญิงเพราะนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนก็จำไว้เพราะนั้นความตายเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราไม่รักษาเราไม่กินยาถูกต้อง ตายแน่โครงครอบเป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกอีกเป็นสาเหตุของการเป็นชีสช็อกโกแลตตกขาวถึงขั้นตกเตียงเพราะว่ามันปวดและดิ้นซ้ายดิ้นขวาตกเตียงลงไปนะจ๊ะเพราะนั้น โปรดสังเกตและโปรดพิจารณาร่างกายของเราว่าหากว่าเรามีอาการดังที่อาตมาว่าก็คือปวดหน่วงๆปวดเกร็งเล็กๆน้อยๆถึงขั้นรุนแรง ปวดท้องน้อยปวดด้านหลัง ปวดข้างหลังด้านหลังตั้งแต่เอวลงไปแล้วก็ท้องอืดท้องเฟ้อปวดศีรษะวิงเวียนศีรษะอาการเหล่านี้เป็นอาการของโรคประจำเดือน ที่มันจะส่งสัญญาณเพราะฉะนั้นถ้าโยมรับประทานแล้วอาการดังว่าไปนี้ก็จะปกตินะจ๊ะเพราะฉะนั้น จงใช้ประโยชน์จากกระจาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตอนที่68ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์50 หมู่ 9 ตำบลมะพร้าวอำเภอหลังสวนจดไว้จำไว้ให้เป็นประโยชน์ เพื่อให้ลูกหลานได้รับประทานยาในครัวเรือนถ้าอันตรายไม่ต้องกิน ไม่ต้องต้ม นะเอาคนที่เขารัก เอาคนที่ชอบมรดกไทยมรดกชาติสมบัติชาติทุกคนทำคัมภีร์มีชีวิตและชีวิตของเราจะห่างไกลโรคนะจ๊ะไม่ต้อง ถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมมันก็เป็นกรรมของโยมแน่นอนเลยนอนกรรมทั้งวันทั้งคืนคลงคลอเจ็บประจำเดือนนั่นไม่เปลี่ยนพฤติกรรมเพราะฉะนั้น การสะเดาะเคราะห์การเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดีก็คือเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต้องเปลี่ยนแปลงความคิดด้วยหันกลับมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ เจ็บป่วยคราวใดใช้ยาสมุนไพรไทยก่อนไปพบหมอพบแพทย์หรือปรึกษาหมอพื้นบ้านแพทย์พื้นบ้านอยู่ทั่วประเทศให้คำปรึกษาชาวบ้านดูแลชาวบ้านอันจะเป็นประโยชน์ช่วงนี้ก็มีข่าวโควิด นะก็พยายามระมัดระวังดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ก็มีข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์จากทีวีโทรทัศน์ต่างๆก็รายงานเรื่องโควิดอยู่ ประเทศพม่าก็กำลังเกิดปัญหาอินเดียก็เกิดปัญหาประเทศไทยเราก็พยายามระมัดระวังการไม่ตกชกทุกนาทีนะจ๊ะโยมมีคำถามอะไร เพราะนั้นมีคำถามก็ ติดต่อสอบถามกันมาได้เรื่องน้ำมันที่หุงเมื่อตอนเย็น น้ำมันขัดมอน7 วาระบรรเทาอาการปวดเมื่อยแผลผุพองอาการข้อเข่าบวมข้อบวมต่างๆนะจ๊ะ เราสามารถที่จะ ใช้น้ำมันได้นะจ๊ะก็ไปดูหน้าไลฟ์สดเมื่อตอนเย็น เสียแต่ค่าส่งก็มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะส่งให้ฟรีทุกท่าน โยมจะช่วยค่าส่งเท่าไหร่ก็แล้วแต่โยมไม่ได้ว่านะจ๊ะส่งถึงบ้านบริการถึงที่น้ำมันทา นะยังต้องเคี่ยวอีก พอตอนนี้ก็เคี่ยวเสร็จไปแล้วพักเดี๋ยวก็เอากากยาไปตากน้ำค้างโอเคนะจ๊ะโยมขอบคุณมากที่เข้าใจไม่ดื้อนะคะ มีคำถามอะไรอีกไหมจ๊ะเพราะนั้น ถ้าหากเราไม่ดูแลสุขภาพเราก็อย่าไปโทษสภาพแวดล้อมอย่าไปโทษคนอื่นอย่าไปโทษว่ามียาแล้วไม่กินมีของดีแล้วไม่กินปิดฝาหม้อก่อน อาจารย์ต้มไว้ครึ่งชั่วโมงตอนนี้ผ่านไปแล้ว15 นาทีเหลืออีก15 นาที นะ ยาหม้อนี้บรรเทาอาการดูแลเกี่ยวกับปจด.คือประจำเดือน อักษรย่อหรือปจป.ประจำปีตามที่ลูกเรียนเขาว่าไปนะจ๊ะ ไม่มีประจำปีแต่ปวดเอวปวดก็ได้หลวงพ่อกินได้ แก้ผมร่วงผมงอกยังเหลืออีกไหมคะมีโยมสมพงษ์แก้วทิพย์ จะหมดแล้วเหลืออยู่4-5 ขวดนะเดี๋ยวจะหุงใหม่ นะเดี๋ยวจะบรเพชร จะทำใหม่เอาใครอยากได้ยาผมงอกผมร่วงเดี๋ยวจัดให้พรุ่งนี้ถ้าว่างมาเดือนนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ต้องเดินทางเข้าเมืองทอง พรุ่งนี้ก็เดินทางพบ พรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์นะโยมนะ คืนวันที่5ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปเมืองทองธานีไปบรรยายที่วันที่6พบกันที่เมืองทองธานีไลฟ์สด ตอนบ่ายนะจ๊ะน้ำมันสนั่นไกลภพ ใครที่เป็นแฟนเพจ FC ตัวยงไปพบที่เมืองทองนะจ๊ะ พรุ่งนี้ต้องเดินทางวันที่5และวันที่6ก็ไปถึงกรุงเทพนะจ๊ะไม่เราต้องหัดแหลงกรุงเทพนะ พรุ่งนี้เราจะก้าวกรุงเทพแล้วเวลาไปบรรยายไปกรุงเทพก็ต้องแหลงกรุงเทพนะ ขอบใจโยมโอค่าส่งน้ำมันไปแล้วค่ะเจ้าข้าวอย่าเพิ่งโอนมาก่อน อย่าเพิ่งโอนมาก่อนนะจ๊ะแอดมินพรุ่งนี้แอดมินเขาทำงานปกติ8 โมงเลิก4 โมงครึ่งให้แอดมินเขามาตอบมาทักโยมไปนะจ๊ะโยมอย่าเพิ่งโอนเดี๋ยวมันจะมั่วนะจ๊ะ โอนแล้วก็ถอนคืนไปนะจ๊ะโยม
ถ้าเป็นประจำเดือนอยู่แล้วปวดท้องให้ได้ไหมครับ
ถ้าเป็นประจำเดือนอยู่แล้วกินได้นะจ๊ะพบกันในตอนเช้าตอนรือที่เมืองตองเอาแหลงเต้งก่อน <laughs> นะไม่มีประจำปีแต่ปวดเอวกินได้จ้าโยม โอนค่าส่งไปแล้วสาธุอยากได้ยาไวทองไวทองเมื่อคืนจอดไปแล้วไปซื้อที่เขาให้จอดไปแล้วนี่จอดใครไม่ได้จอดทีใครยังไม่ได้จอด ใครยังไม่ได้จอด ใครยังไม่ได้จอด ถ้าจอดแล้วก็ จำแล้วก็ทำของอยู่ในบ้านไม่ต้องซื้อเพราะว่าข่าขิงตะไคร้สามอย่างไม่ต้องซื้อบ้านไหนไม่มีข่าขิงตะไคร้ก็ไม่ต้องทำกินปล่อยให้ปวดประจำเดือนทู่ไปเลย นะขี้แตกขี้แตนไปเลยนอนเลือดแดงซ่าไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าขี้เกียจทำให้แล้วไม่ทำกินก็ไม่รู้จะทำยังไงนะจ้าโยมไม่ต้องซื้อ ตะไคร้ข่า อะไรก็ขิงสามอย่างของง่ายๆสุดยอดไม่ต้องกลัวไม่มีความลับกินแล้วไม่อันตรายยกเว้นกินกากเข้าไปติดคอตายอย่ากินกากยาเข้าไปนะจ๊ะอย่าหวงให้คนอื่นไปด้วยแบ่งปันแชร์ให้คนอื่นไปด้วยนะจ๊ะอย่าหวงวิชาให้เข้าไป การทำบุญที่ดีที่สุดก็คือการช่วยเหลือคนอื่นเขาตกทุกข์ได้ยากเพราะโรคโรคาป่วยกายป่วยจิตป่วยใจแต่เราไม่ป่วยเราแชร์เราทำดีๆทำในสิ่งที่ดีนะจ๊ะนี่ช้อนมาตักยาเดี๋ยวดูก่อน ร้อนโยม เอาตอนนี้กำลังเดือดสามารถใส่ไก่ได้เลยนะโยมห้ามใส่นะจ๊ะ ขออนุญาตขอบุญรักษาสุขแข็งแรงขอจ้ากินใช้ขอไม่เจ็บไม่จนตลอดไปเจริญพรหวานใจจ้า บุญยิ่งบัวตุ่มจดไปเลยนะคะ ใบตองยังไม่ได้จดค่ะไม่ได้จดก็เข้าไปดูตอนที่ 67เมื่อวานนะคะทาง
ประมาณ
YouTube วัดคีรีวงศ์หรือทางเพจวัดหรือทาง Facebook นะจ๊ะติดต่ออุ้ยดึงฝาไม่ขึ้นตกใจเลย เหลืออีก5 นาทีจะได้กินแล้วใครจะเอาก็ต้มเก่งนะคะ ใครจะเอาก็ต้มกินที่บ้านอย่ารอให้ประจำเดือนมา กินก่อน5 วันหลังจากประจำเดือนมาอีก5 วันนะจ๊ะ จดทุกตอนที่ดูค่ะขอบคุณมากโยมถนอมมณีพรหมขอบคุณนะจ๊ะกินหลังปชตมาได้ไหมคะ กินหลังปชตมาได้ไหมคะมันก็จะบรรเทาได้เล็กน้อยต้องกินก่อนปชตปชดมา กินก่อน5 วันหลังจากที่มาแล้วกินหลังอีก5 วันมันจะหายที่หลังก็มันจะไม่มีอาการพอที่หลังโทรถามมันมาวันไหนโทรถามอ๋อมันมาวันที่10เรากินเลยวันที่5ต้องกินเลยนะจ๊ะ ผู้ชายห้ามกินข้อห้ามนะจ๊ะข้อห้ามผู้ชายทุกคนห้ามกินยาประจำเดือน ห้ามกินเด็ดขาดเพราะกินแล้วประจำเดือนมาแล้วยุ่งเลยนะโยมมดลูกหย่อนด้วยนะ ห้ามกิน
จริงค่ะแต่ใครจะของกัน
ข้อห้ามผู้ชายห้ามกินยาชุดนี้ เพราะว่าเดี๋ยวประจำเดือนมาและประจำเดือนมาแล้วจะโทรมาถามอาจารย์ทำไมผมกินแล้วยา เลือดมาไม่หยุดเลยไม่ได้นะนี่คือผู้ชายห้ามกินนะจ๊ะ ดูได้เอาไว้ลูกหลานได้นะจ๊ะเอาไว้ลูกหลานได้นะจ๊ะขอบคุณเอาละ เจริญพรทุกท่านตอนนี้1 ทุ่มเท่าไหร่แล้ว ทุ่มเท่าไหร่นิส
ทุ่ม 20
ทุ่ม 20มีคำถามไหมคะพรุ่งนี้งดไลฟ์สดนะจ๊ะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ นะจ๊ะเดินทางเข้ากรุงเทพ คุณชุมพรอย่าเพิ่งโทรมานะคะคุณเก๋อย่าเพิ่งโทรมานะคะหมอบีโทรเข้าหมอบีนะคะถ้าดูไลฟ์สดอยู่อย่าเพิ่งโทรนะคะ จ้าขอบคุณนะจ๊ะเอาเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านนะจ๊ะอย่ารอให้ความเจ็บปวดวิ่งเข้ามาเราอย่ารอให้ทรมานจง เตรียมเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนความคิดและชีวิตของเราจะพบกับความสุขสุขภาพของเราจะดีอย่ารอให้ปวด อย่าต่อให้มันเป็นโรคเรื้อร้ายเรื้อรังก่อนแล้วจึงมาทำยากินเพราะฉะนั้นยาได้ไปทั้งหมด68ตอนแล้วจดจำทำไว้ นะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะพบกันใหม่ในคืนวันที่7แล้วพบกันวันที่6ไลฟ์สดนะจ๊ะ
ประจำเดือนหมดแล้วกินได้ไหมครับ
ประจำเดือนหมดแล้วกินได้ไหม ประจำเดือนหมดแล้วจะไปกินทำอะไรล่ะโยมเขาบอกว่าเป็นให้กินเฉพาะปจดประจำเดือน ยานี้อธิบายแล้วกินสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนผู้ชายห้ามกินเด็ดขาดเพราะเดี๋ยวมดลูกหย่อนและเลือดมายุ่งนะจ๊ะปวดเมื่อยทั่วไปก็กินได้ทำเป็นน้ำชาก็ได้นะจ๊ะโยมดูแลสุขภาพได้นะจ๊ะขอบคุณค่ะ ต้มเสร็จกรองเอาไว้ใส่ตู้เย็นได้ไหมคะไม่ได้นะจ๊ะโยมต้มเสร็จแล้วก็อุ่นวันละหนึ่งครั้งห้ามใส่ตู้เย็น ห้ามใส่ตู้เย็นนะจ๊ะ จ้าขอบคุณนะคะ เสร็จเรียบร้อย ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ให้เกียรติรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ตอนที่68ว่าด้วยยาประจำเดือนผิดปกติมาผิดปกติปวดท้องประจำเดือนที่ชมอยู่ก็ดีที่เข้ามาชมอยู่เบื้องหลังก็ดีที่มาชมย้อนหลังก็ดีชมแล้วแชร์ด้วยขอมีความสุขมีความเจริญช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาติภูมิปัญญาไทยมรดกไทยอย่าให้สูญหายให้ไปตกอยู่ชั่วลูกชั่วหลานนะจ๊ะจดไว้จำไว้ทำแล้วให้เป็นประโยชน์ดูแล้วแชร์ด้วยเป็นบุญเป็นกุศล รักษากายด้วยสมุนไพรไทยรักษาใจด้วยศีลและธรรมขอมีความสุขมีความเจริญกันทุกคนทุกท่านอย่าได้เจ็บอย่าได้จน อย่าได้ไข้มีความเจริญในหน้าที่การงานพบกันที่เมืองทองธานีวันที่6ตอนบ่ายนะจ๊ะเจริญพรจ้า